ครับก็สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปครับมื้อนี้เฮาก็มาอยู่ในป่าคือเก่าเนาะครับ ของดีก็ย่อมอยู่ในป่าครับเฮาก็ต้องเลยได้เข้าป่ามาแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็สิมาเอาสมุนไพรเนาะครับไปรักษาแผลสัตว์ครับ พอดีสัตว์เพิ่นเกิดเป็นบาดเป็นแผลครับแล้วก็เกิดเป็นหนอนเนาะครับก็เลยสิมาเอาสมุนไพรก็คือ รากหนอนตายหยากครับนี่ก็คือลักษณะใบและก็เถาของเพิ่นเด้อครับ มื้อนี้ก็สิได้มาขุดเอารากของเพิ่นล่ะครับนำไปใช้สำหรับ ใส่แผลสัตว์เนาะครับที่เพิ่นเป็นหนอน ครับเฮาก็คงสิรู้จักกันดีเนาะครับมื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าเกี่ยวกับการกำจัดศัตรูพืชต่างๆครับหรือว่าพวก หนอนแมงเนาะครับสิบ่ทันได้เว้าถึงสรรพคุณเกี่ยวกับคนครับมื้อนี้ถ้ามื้อใดพบเจอเถาใหญ่ๆก็จั่งสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่เนาะครับ มื้อนี้เฮา เจอเถาเล็กครับ ก็สิมาเว้าถึงการ ปราบศัตรูพืชก่อนครับหรือว่าพวกหนอนแมงเนาะครับ ก็คือนำเอาหัวของเพิ่นล่ะครับนำไปตำหรือว่าทุบให้ละเอียดครับคั้นเอาน้ำเด้อครับมาผสมกับน้ำธรรมดาสำหรับสระผมเนาะครับผู้ที่เป็นเหา หรือว่าส่วนกากที่เหลือครับที่เฮาตำหรือว่าที่คั้นเอาน้ำแล้วครับ ก็นำมาใช้เป็นยาฆ่าหนอนในกะปิเนาะครับหรือว่าหนอนในปลาร้า หรือว่าสินำไปปราบศัตรูพืชได้ ต่างๆนะครับ ศัตรูพืชที่เพิ่นมาเจาะมากินพืชผักเฮาเนาะครับ ก็สินำเอากากของเพิ่นไปใช้ ครับหรือว่าสินำรากของเพิ่นล่ะครับฝนท่า ฝนผสมข้าวหรือว่าผสมกับบักพร้าวเนาะครับแล้วก็นำไปไว้ให้มดกินครับก็สิเป็นยาฆ่ามดอีกชนิดหนึ่งครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเอา รากของเพิ่นครับไป ใช้รักษาแผลนะครับก็คือนำเอา รากของเพิ่นนี่แหละครับที่พี่น้องเห็น ก็คือนำไปตำแล้วก็คั้นเอาน้ำครับแล้วก็หยอดใส่แผลสัตว์ ที่เพิ่นเกิดเป็นแผลล่ะครับที่มีหนอนซ่อนไส้เนาะครับ หรือว่าสินำเอากากของเพิ่นครับ กากของเพิ่นที่เฮาตำแล้วนี่ครับ ก็มาโปะไว้ที่บาดแผลของสัตว์ครับ ปกปิดไว้เนาะครับ แต่ว่าก็ใส่เฉพาะที่เด้อครับให้ระวังอย่าให้เพิ่นเลียถึงครับเพราะว่าสัตว์นี่เพิ่นก็สิมักเลียบาดแผลของเพิ่นบ่อยครับ เฮาก็หาเอาแนวมาปิดมาห่อไว้ครับกันเพิ่นเลียเนาะครับ ก็สิสามารถกำจัดหนอนที่เพิ่น เจาะหรือว่าซ่อนใส่ในบาดแผลของสัตว์เลี้ยงเราได้ครับ ก็สิเป็นการรักษาที่ดีครับ ถ้าหนอนตายแล้วก็บาดแผลเพิ่นก็สิเซาสิแห้งเนาะครับ นี่ก็คือวิธีกำจัดหนอนครับ เดี๋ยวสรรพคุณเกี่ยวกับคนเราจั่งสิมาเว้ากันคลิปหน้าครับ ถ้าพบเจอเถาที่เพิ่นใหญ่ๆครับ จั่งสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ